สวัสดีเพื่อนชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดต patch ประจำของสัปดาห์นะในวันนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า ก็เป็นอัปเดตแรกของปีนี้เนาะก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนนะครับ โดยอย่างแรกที่จะขอพูดถึงในการอัปเดต patch นี้นั่นก็คือตัวละครธรรมดาที่ได้รับการ Myth Awake มานั่นเองนั่นก็คือน็อกนะน็อกเป็นตัวละครในทีมสถานะนะครับทำหน้าที่แจก death นะเหมือนกับคิดนั่นเอง โดยหลังจากการ Myth Awake มาเขาจะมีความสามารถก็คือมี passive ลดความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งถึงสาม เป้าที่อัศวินในทีมได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า turn ก็ดีนะแต่ก็ใน พี วี พี หนึ่งถึงสาม เป้ามันก็ค่อนข้างน้อยอะเนาะและเพิ่มโอกาสติดสถานะให้อัศวินในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็น้อยกว่าพระแม่นะครับแต่ก็เข้าใจได้นะเป็นตัวละครธรรมดาแล้วก็ตนเองเนี่ยมี Regeneration Effect ก็คือเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟู เอช พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีมากสุด สาม ครั้งถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงปลาทองก็ได้ครับที่เลือดลดเยอะๆแล้วเดี๋ยวก็จะเด้งเลือดสู้นั่นเองนะก็ทำให้ตายยากขึ้นส่วน เอส บี เอ มีโอกาสติดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากนะจะโจมตีเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้เอฟเฟกต์ที่สองมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะ death นานสอง turn ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่อ่าไม่จริง เอส บี เอ อย่างนี้ก็ไม่น่าใส่ของ เอส บี เอ ให้นะยังไงเป็นตัวสถานะก็น่าจะใส่ดาบเพิ่มโอกาสติดสถานะนั่นแหละ ส่วน skill ที่หนึ่ง cooldown หนึ่งร้อยสิบ วินาทีจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะ death นานสอง turn แล้วก็ skill ที่สอง cooldown หนึ่งร้อย วินาทีสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสองครั้งเพิ่ม cooldown skill ของเป้าหมาย สามสิบ วินาทีและลดจำนวน buff เป็นครั้งสองครั้งส่วน skill Awake ใช้สิบ gauge อันนี้ก็ปกติสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนสองครั้งทะลุ buff มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะ death นานสอง turn ส่วนของรักก็คือจะมี passive ตนเองมีเกราะอมตะนานสาม turn โดยรวมก็มีความ น่าเป็นห่วงแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเป็นตัวละครธรรมดาที่หวังพึ่งได้ไหมจริงๆแล้วด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติคุณอยากเล่นทีมสถานะแต่คุณยังไม่สามารถทำ soul พระแม่ได้สูงพระแม่โรซี่นะนี่ก็คือตัวละครในตำแหน่งพระแม่นั่นเอง หรือถ้าเกิดคุณอยากเล่นทีมสถานะใน จี วี จี หรือ กิลด์นั่นเองนะแต่คุณอัด soul ของตัว โอ เจ็ด เค ไปให้ตัวอื่นในทีมหลักคุณแล้วและทีมรองคุณอยากเล่นทีมสถานะนี่ก็เป็นตัวละครตำแหน่งพระแม่มันคือถ้าอธิบายง่ายคือมันคือทางเลือกรองของตำแหน่งพระแม่นั่นเองนะในทีมสถานะถ้าในทีมสถานะ คุณไม่มีพระแม่คุณเอาน็อกลงแทนได้มันมี passive ตัวเดียวกันที่แทนกันได้ถึงแม้น็อกมันจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงของไม่ต้องพูดถึงเนาะเพิ่มโอกาสติดสถานะแน่นอนที่น่าจะต้องคิดถึงน่าจะเป็นเครื่องประดับที่อาจจะต้องใส่ของเพิ่มการป้องกันหน่อยเพราะว่าน็อกเนี่ยเกาะอมตะนางสาม turn เนี่ยถ้าหมดขึ้นมาก็ไม่แทบไม่มีอะไรกันตัวเองเลยการที่จะเด้งเลือดได้ก็หมายความว่าเขาจะต้องไม่โดนตีตายภายในชุดเดียวเพราะฉะนั้นพวก cap เลือดอะไรพวกนี้ก็อาจจะจำเป็นไปถึงแหวนนะแหวน cap เลือดก็อาจจะจำเป็นสำหรับน็อกนั่นเองนะ ถ้าถามผมนี่ก็เป็นตัวละครธรรมดาที่มีหน้าที่ชัดเจน แล้วก็ถ้าถามว่าสามารถปั้นได้ไหมปั้นได้นะครับใครอยากลองเล่นทีมสถานะปั้นน็อกมาใช้ได้นั่นเองอย่างที่บอกไปนะตัวต่อมาที่มีการปรับ skill ก็คือทูธนั่นเองนะทูธเนี่ยผมจะขอพูดแค่หลักๆเลยแล้วกันนะ นั่นก็คือสิ่งที่โดนปรับมาก็คือจะมี ตัว cap เลือดเปลี่ยนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส บี เอ เปลี่ยนจาก ยี่สิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
둘 중 하나는 죽 을 때 까지
ทำให้ออกเอสบี เอได้ง่ายขึ้นนะนะ แล้วก็เอส
싸 워 보자 고.
บี เอเพิ่มจำนวนครั้งจาก หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็เปลี่ยนของรักจาก skill ลูกโซ่เปลี่ยนเป็น Passive Speed Effect ซึ่ง skill ลูกโซ่เนี่ยมันก็จะอยู่ใน skill สอง อยู่แล้วทันทีเลย ก็จะทำให้ทูธนั้น อึดขึ้นตายยากขึ้นจาก cap เลือดที่ลดลงนะจาก สามสิบ เป็น ยี่สิบ เนาะ ทำให้ต้องโจมตีทูธเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตัว เอส บี เอ ที่มากขึ้นทำให้ทูธเนี่ยสามารถใส่สองเกาะได้โดยยังดัน เอส บี เอ ให้ขึ้นถึงร้อยได้ง่ายๆนั่นเอง ส่วน เอส บี เอ จำนวนฮิตที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้สู้กับพวก cap เลือดได้ดีขึ้นอย่างเช่นพวกกีเดียนนะ ส่วนตัว Speed Effect เนี่ยผมว่าอันใหม่ดีกว่านะครับ คือทูธเนี่ยไม่ได้โดนอัปเกรดแค่ตัว skill เนาะแต่เป็นสองตัว ที่โดนอัปเกรดตัวของรักด้วย ของรักเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับสองตัวละครที่โดนอัปเกรดตัวหนึ่งก็คือทูธอีกตัวหนึ่งคือเกลนะขอพูดถึงทูธก่อน ทูธเนี่ยความสามารถที่อัปเกรดมาก็คือทุกการโจมตีครบสองครั้งเขาจะสร้างเกราะการ skill ให้เพื่อนในทีมสองคนนั่นเองนะ ซึ่งทำให้ทีมเนี่ยตายยากขึ้น แต่ถ้าถามผมผมก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันด้วยความที่ skill นี้มัน สุ่มเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหวังโชคชะตาแต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมผมว่าอันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับโดยรวมเลยทำให้ทูธอาจจะกลับมาเล่นหรือเปล่าทูธเป็นลูกรักผมยังไงผมน่าจะลองเล่นดูนะครับแต่ก็คงต้องลองดูก่อนว่ามันจะดีเท่าที่คิดไหมอีกตัวหนึ่งก็คือเกลิดัสความสามารถที่ปรับมาก็คือเขาจะสร้างเกาะม่านมิติก็เหมือนกับเคลมิดอะไรพวกนี้นะหรือลุงซีซ่าที่จะทำให้เพื่อนในทีมถึกขึ้นมากๆนั่นเองสองตัวที่มีพลังโจมตีเยอะสุดก็จะทำให้ตัวโจมตีของทีมนั้นอึดขึ้นนั่นเองนะแต่ก็น่าจะต้อง combo กับทีมถ้าในปัจจุบันก็น่าจะเป็นทีมสายสมดุลที่เป็นพวกกีเดียนอะไรพวกนี้ละมั้งผมไม่แน่ใจว่าทีมอื่นจะเอาไปใช้หรือเปล่านะ โดยรวมก็เป็นการเปลี่ยนสไตล์มากกว่านะครับเทียบกับอันเก่าแล้วผมว่าก็เลือกเอาอันเก่าเนี่ยจะเห็นแก่ตัวหน่อยทำให้เกดิดัสไม่ต้องใส่แหวนลดทอนความเสียหายนะครับก็จะอึดอยู่แล้วแต่อันใหม่เนี่ยก็จะเน้นทีมมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คงจะต้องปรับแล้วแต่สถานการณ์นะครับเอามาเป็นกิจกรรมเมกิจกรรมเมอันแรกที่ทำก็คือลงผจญภัยร้อยครั้งอันนี้มีทุกวันนะอันที่สองให้ได้รับสมุด skill ทักษะห้าเล่มอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครฟาร์มแล้วมันไม่ตกก็อัปเกรดเอานะครับจากหนึ่งดาวไปสองดาวนะผสมขึ้นเอาก็ถือว่าเราได้รับเหมือนกัน อันนี้ให้เรา login ยี่สิบวัน login ครบรับไปเลยนะครับคูปอง อันนี้ใช้จ่ายกุญแจ หนึ่งหมื่น ดอกโดยการปาแจนะครับก็ไปกดปาเอานะหมื่นดอกมันให้เวลาเราตั้งเกือบเดือนนึงอะยังไงก็น่าจะทันนะ อันนี้ให้เราลงปราสาทกิลสิบครั้ง ส่วนอันนี้ภารกิจสุดท้ายที่ผมมาให้ทำแล้ว อันบนสุดเดียวคือทำภารกิจห้าอันข้างล่างให้เสร็จเนาะ ภารกิจห้าอันที่ทำก็จะมีรวมฮีโร่ยี่สิบครั้ง ก็คือรวมสี่ สองตัวเป็นห้า รวมห้า สองตัวเป็นหกอะไรเงี้ยนะ ตีบวกฮีโร่ร้อยครั้ง พี วี พี สามสิบครั้ง awake อุปกรณ์ห้าอัน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือลงดันท่าประจำวันห้าครั้งนะ ก็รับของรางวัลไปตามนี้เลย ส่วนเรื่องอื่นๆก็คืออัปเดตนี้อย่างที่บอกไปเป็นอัปเดตสองอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัว Defense War จะมาในอาทิตย์หน้านะครับโทษทีผมกดผิด ตัว Defense War จะมาในอาทิตย์หน้า อ๋อแล้วก็ตัว Mercenary ดีแล้วนะครับ กลับไปยศเดิมกันเนาะ พยายามไต่ขึ้นมาใหม่กันล่ะ นี่นะ Defense War รีอาทิตย์หน้า แล้วก็ตัวเหมือนกันนะครับ Guild War แล้วก็ Guild Dungeon ก็จะรีอาทิตย์หน้าเหมือนกัน ของรางวัลประกาศออกมาแล้วนะครับ ชุด costume ของจูดานั่นเองนะ สวยอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าในตัว สาม ดี จะสวยอย่างที่เห็นหรือเปล่า ส่วนตัวของรักอันนี้หลายคนน่าจะสนใจนะครับ ก็มีให้ถึงนี่เลยนะ นี่สมุดของ อาเรียนรอสนะครับ ใครที่อยากเล่น อาเรียนรอสแบบ Full Option นะ มีของรัก Option Top ก็เตรียมตัวไว้นะครับ คุณน่าจะได้เล่นแล้วเอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดตอาทิตย์นี้นะ ผมก็หวังว่าทูจะกลับเข้า meta นะครับ ลูกรักผมนะ ก็ไม่รู้ว่าการรีเมคครั้งนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะ ส่วนน็อกอย่างที่บอกไปนะครับ ใครอยากลองเล่นทีมสถานะปั้นได้นะ มันก็เป็นตัวละครธรรมดาปั้นไม่ยากเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ